สวัสดีครับพบกับแอดป๊อกจัดสเปคคอมกันครับวันนี้แอดป๊อกก็จะพามาจัดสเปคคอมปี 2024 แล้วก็สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดอยากได้สเปคคอมแบบไหนขอให้ได้สเปคคอมตามที่หวังเลยนะครับเอาละเดี๋ยวแอดป๊อกจะพามาดูสเปคคอมวันนี้นะครับคอมตู้ปลาวันนี้นะครับแอดป๊อกก็จัดให้แบบการใช้งานตอบโจทย์ทุกการใช้งานเลยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการทำงานออกแบบตอบโจทย์ครบในเครื่องเดียวเลยมาเริ่มที่ CPU เลยครับเป็น i5 13500 มี 14 core 20 thread สำหรับการเล่นเกมนะครับบอกเลยว่า CPU ตัวนี้รองรับเกมที่ใช้งาน core และ thread หนักๆได้อย่างสบายหายห่วงเลยนะครับรองรับทุกเกมในอนาคตแล้วก็ปัจจุบันนะครับบอกเลยว่าเหลือเฟือพร้อมกับมี iGPU ด้วยนะครับที่ช่วยเอาไปยิง stream หรือว่าเอาไปประมวลผลงาน 2D 3D งานนิดๆหน่อยๆสามารถทำได้นะครับหรือว่าใครจะเอาไปต่อหน้าจอแยกก็ทำได้เช่นกันบอกเลยว่าเป็น CPU สุดคุ้มประจำร้าน adpok เลยนะครับการที่เรามี core และ thread เยอะนะครับจะช่วยในเรื่องของงานที่ต้องการการ render จะช่วยการ render เนี่ยเสร็จไวยิ่งขึ้นจากปกติ render 20 นาทีอาจจะเหลือประมาณ 10-15 นาทีนะครับแล้วก็ยังสามารถประมวลผลหลายๆอย่างพร้อมกันเปิดหลายหน้าต่างพร้อมกันโดยที่ CPU ไม่ run 100% นะครับทำให้การทำงานโดยรวมของเราลื่นไหลไม่ lag ไม่กระตุกไม่ค้างนั่นเองต่อมาในส่วนของเมนบอร์ดนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ก็จะเป็น ASUS Prime B710M Wi-Fi นะครับตัวนี้รองรับการใส่แรมได้ 4 แถวใส่ M.2 ได้ 2 ตัวรองรับการเสียบการ์ด PCIe 3 สล็อตนะครับไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอการ์ดเสียงการ์ดแลนอะไรอย่างนี้สามารถเอามาเสียบได้เลยนะครับแล้วก็ยังรองรับ Wi-Fi รองรับบลูทูธรุ่นใหม่ล่าสุดอีกด้วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้สายแลนเลยนะครับสะดวกสบายไม่ต้องเสียบสายพลุงพลังนะครับหรือว่าใครจะเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธลำโพงบลูทูธก็สามารถทำได้นะครับ built-in บลูทูธมาในตัวเลยในอนาคตถ้าเราอยากจะอัปเกรด CPU ที่ใช้ไฟหนักไม่ว่าจะเป็นตัว i7 i9 เมนบอร์ดตัวนี้ก็มีภาคจ่ายไฟที่รองรับ CPU ที่กินไฟเยอะๆนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของการ sync ไฟ RGB นะครับสามารถ sync ไฟ RGB ได้หลายตำแหน่งเลยนะครับเป็นบอร์ดตัวคุ้มมากๆต่อมาครับสำหรับสาย creator สายทำงานหลายหน้าจอหรือว่าสายเล่นเกมไปด้วย stream ไปด้วยหรือว่าจะเล่นเกมไปด้วยเปิดหลายโปรแกรมเปิดหลายหน้าต่างควบคู่กันไม่อยากจะเปิดปิดหลายโปรแกรมบ่อยๆนะครับก็แนะนำไปเลยครับแรม 32 กิกเพราะว่าเกมทั่วไปเนี่ยเกมบางเกมก็กินแรมเยอะนะครับอย่างเช่นเกม Hogwarts เนี่ยเปิดเล่นเกมไปกินแรมประมาณ 20 กิกแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับถ้าเกมไหนกินแรมเยอะๆแล้วแรมเราไม่พอเนี่ยเวลาเราเล่นเกมจะรู้สึกว่าเจอการเฟรมกระตุกเฟรมกระชากนะครับแล้วก็เวลาเปิดโปรแกรมก็คู่ไปกับการเล่นเกมด้วยเนี่ยบางทีอาจจะมีหน่วงมีกระตุกนะครับแล้วก็ในส่วนของการทำงานนะครับการที่เรามีแรมเยอะเนี่ยก็สามารถเปิดโปรแกรมทำงานได้หลายโปรแกรมอย่างตัวแอดเองเวลาตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปภาพแอดก็จะเปิดควบคู่กัน 2-3 โปรแกรมเลยนะครับแล้วก็เปิด Google Chrome อีก 20-30 แท็บนะครับการมีแรมเยอะเนี่ยก็จะทำให้ความเร็วคอมพิวเตอร์โดยรวมของเราเนี่ยมัน flow มันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองต่อมาในส่วนของ SSD นะครับตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็น 512 กิกนะครับก็ เพียงพอต่อการเอามาใช้งานในระดับเริ่มต้นจนถึงในระดับกลางนะครับ สามารถลงเกมได้ประมาณ 2-3 เกม ถ้าเกมที่ความจุเยอะนะครับ หรือว่าถ้าเราเก็บงานก็จะเก็บได้พอสมควรเลยนะครับ ถ้างานไม่ได้มีไฟล์ขนาดใหญ่ แต่ถ้าไม่อยากเสียเวลาอัปเกรดในอนาคตก็เลือกเป็นความจุ 1 TB หรือว่า 1,000 กิกไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องอัปเกรดบ่อยนะ เปิดใช้งานทีใช้งานกันได้ยาวๆเลย หรือว่าในอนาคตถ้า SSD M.2 ความจุจะเต็มแล้วเราก็ซื้อ M.2 อีก 1 สล็อตมาเสียบเพิ่มเปิดใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลง Windows ใหม่เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้รองรับสล็อต M.2 ได้ถึง 2 ตัวเลย ต่อมาครับในส่วนของการ์ดจอนะครับจะเป็นตัว RTX 4060 บอกเลยว่าการ์ดจอตัวนี้เล่นเกมปรับสุด ภาพสวยเล่นลื่นทุกเกมเลยนะครับ frame rate เนี่ย 60 เฟรมบวกๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกมไหนรองรับ Frame Generation นะครับ frame rate ก็จะสูงมากยิ่งขึ้นอีก แล้วก็มีเทคโนโลยีอย่าง DLSS รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะช่วยให้ frame rate สูงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าจับคู่กับหน้าจอเฮิร์ตซ์สูงเนี่ย บอกเลยว่าเวลาเรามองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยลื่นไหลไม่มีสะดุดอย่างแน่นอน ต่อมานะครับคอมตู้ปลาเพื่อเพิ่มความสวยงามให้กับคอมตู้ปลาแล้วนะครับ ก็แนะนำ ชุดระบายความร้อนด้วยน้ำ3ตอนเลยนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของความสวยงามนะครับ ดูสวยดูเต็ม แล้วก็สามารถปรับโหมดไฟได้อย่างอิสระเลยนะครับ แล้วก็นอกจากความสวยแล้วนะครับ ยังช่วยให้ CPU ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ clock speed เวลา CPU ประมวลผลหนักๆนะครับ clock speed ไม่ตกนะครับ แล้วอีกอย่างช่วยถนอม CPU ถนอมเมนบอร์ดด้วยนะครับทำให้ CPU แล้วก็เมนบอร์ดเนี่ยไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ครบลงตัวเลยนะครับสำหรับเซ็ตคอมประกอบเครื่องนี้ไม่ว่าจะเล่นเกมทำงานตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ ในส่วนของคอมตู้ปลาก็สามารถปรับโหมดไฟได้นะครับ สามารถปรับผ่านรีโมทได้เลือกโหมดไฟได้อิสระเลย มีโหมดไฟกระพริบตามเสียงนะครับ หรือว่าจะเปิดปิดไฟก็ได้เช่นกัน หรือว่าเราจะปรับ auto เป็นโหมด RGB ก็ได้เหมือนกันนะครับปิดไฟปุ๊บนี่ ส่วนไฟชุดน้ำก็สามารถปิดได้ผ่านตัวโปรแกรมนะครับ ในส่วนของ ราคานะครับก็จะตกอยู่ประมาณ 30,000 ไปปลาย 40,000 ต้นๆนะครับ ประมาณนี้ก็เตรียมงบไว้นะครับ ถ้าใครมีงบเท่าไหร่นะครับ ตั้งงบไว้ประมาณ 35,000หรือว่า 40,000เนี่ย แล้วก็บอกการใช้งานนะก็จะจัดสเปคให้ตามการใช้งานเลยนะครับ ปรึกษาสอบถามได้ลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลยออกใบกำกับภาษีได้นะครับ ส่งฟรีทั่วไทย มีประกันการขนส่งให้นะครับ มีทีมงาน IT Support ถ้าซื้อไปแล้วของมีปัญหาผมเปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็มีของให้ใช้งานระหว่างรอเคลมด้วยนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจนะครับ ทั้งคอมประกอบหรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับ ฝากร้านแอดป๊อกไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ Happy New Year!